ลูกจักรพรรดิดำวัดใหญ่ศรีสุพรรณครับ ฝูงนี้นะครับเป็นสิงโตโบราณขนยาวนะครับหรือว่าสิงโตแก่ นะครับ แต่ยังแก่ไม่มากครับ ถ้าแก่เลยต้องขนสีขาวนะครับอันนี้เรียก กำลังจะแก่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับลูกหลานนะครับชาววัดใหญ่นะครับ บ่งบอกถึงความสามัคคีครับของพี่น้องนะครับ ที่เรารักกันครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ฝ่ายรักษาความสะอาดนะครับสำนักงานเขตธนบุรีทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณครูอาจารย์โรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณและนักเรียนทุกท่านครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณช่างภาพนักข่าวทุกท่านที่มาบันทึกนะครับ